ແລ້ວກໍຊິຣີວິວລູກເນາະ ຕູ້ສິດມີລູກແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ມີລູກສາມຄົນແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີລູກສາວ ລູກຊາຍນະຜູ້ໜຶ່ງ ເອີຍ ລູກຊາຍສອງຄົນ ລູກສາວນະຜູ້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຕູ້ສິດໃສ່ເບິ່ງເນາະ ກະໃຫຍ່ກັນເບິດແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຄວາມແດ່ ບໍ່ຈັກຄວາມແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພົບພໍ້ກັນກັບຕູ້ສິດພີ່ນ້ອງ ຍາມແລງໆເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ແລະກະຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນທຸກທ່ານເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບຕູ້ສິດປັນສຸກພີ່ນ້ອງ ມິສເຕີສິດທິໄຊພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາພົບພໍ້ກັນ ກະຄັນວ່າຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ຄັນເຫັນຄລິບນີ້ກໍຄືຊິຄ່ຳເຕີບພີ່ນ້ອງ ເດິກເຕີບເນາະ. ບໍ່ ຕູ້ສິດນີ້ເອົາລົງນີ້ຕອນເດິກຢູ່ພີ້ ແຕ່ວ່າຢູ່ພຸ້ນອາດຊິແຈ້ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຊິ Good morning ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ປ້າລຸງເນາະ. ຄລິບນີ້ຕູ້ສິດກໍໄດ້ຫາກະເດີນທາງກັບມາຮອດເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຮອດເຮືອນຮອດຊານ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າ ໂອ້ ໄປ <coughs> ບຸກໄປລຸຍ ຊ່ອຍທາງຜູ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ອງໝາຍ ຊ່ອຍນ້ອງໝາຍ ຊ່ອຍທາງລຸງແກ້ວເນາະ ກະກັບມາເຮືອນ ກະຮູ້ສຶກເມື່ອຍຢູ່ ແຕ່ມ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຄວາມສຸກ ແລ້ວກະຮູ້ສຶກວ່າຢາກຖ່າຍພາບບັນຍາກາດເຮືອນຊານໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍແຕ່ດົນແຫຼະ. ແລ້ວກະຊິຣີວິວລູກເນາະ ຕູ້ສິດມີລູກແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ມີລູກສາມຄົນແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີລູກສາວ ລູກຊາຍນະຜູ້ໜຶ່ງ ເອີຍ ລູກຊາຍສອງຄົນ ລູກສາວນະຜູ້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຕູ້ສິດໃສ່ເບິ່ງເນາະ ກະໃຫຍ່ກັນເບິດແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຄວາມແດ່ ບໍ່ຈັກຄວາມແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ແຫຼະ <laughs> ລູກຕູ້ສິດທັງສາມ ນີ້ ອັນນີ້ບັກຖັງ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ບັກຖັງແກັສ ອັນນີ້ດຳໆນີ້ ນີ້ຖັງແກັສ ນີ້ໄດ້ແນວແມ່ນີ້ ແມ່ນີ້ ແມ່ນີ້ອີດຳ ແມ່ນີ້ ບັກຖັງ ນັ້ນບັກລອດ ອັນນະ. ດຽວຊິເລົ່າປະຫວັດຄວາມເປັນມາຂອງຊຸມເພິ່ນເນາະ. ອັນນີ້ອີດຳນີ້ ມັນບໍ່ມີປະຫວັດຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງ ພຽງແຕ່ວ່າມັນໃຫຍ່ມາຢູ່ໃນເຮືອນ ແລະມັນໂຕມັນສີດຳ ແລ້ວກໍໃສ່ຊື່ສີດຳ. ຮູ້ຈັກຄວາມຢູ່ ຮູ້ຈັກຄວາມ ແຕ່ວ່າຫວງຄວາມຮັກ. ສ່ວນບັກຖັງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາບັກຖັງເນາະກ່ອນເນາະ. ສ່ວນບັກຖັງບາດນີ້ ເບິ່ງຖັງ ນັ່ງລົງຖັງ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ ຈັບເຈືອ ນັ່ງລົງກ່ອນ ພໍ່ຊິເວົ້ານຳນີ້ ຫັ້ນເດ ນັ່ງລົງເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ.
แต่ว่าเบิ้งดำอย่าเพิ่งช่อนั่งลงก่อนนั่งลงอันนี้บักถังเนาะ ก็สิได้ซื้อถังนะพี่น้อง มันมักนอนอยู่ถังแก๊สตอนมันยังน้อยนะนี่บักถังนี่ มันมักนอนอยู่ถังแก๊ส มันมักนอนอยู่ถังแก๊สเลยก็เลยได้ชื่อว่าถัง เนาะมันเป็นไอ้บักรอดนี่อันนี้คือบักรอดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังจังได้ชื่อรอด เป็นยังจังได้ชื่อรอดนะเพราะว่ารอดตายมาได้นี่ รอดตายมาเพิ่นกินฮอทดอก เอาฮอทดอกให้เพิ่นกิน เอาฮอทดอกให้เพิ่นกินแล้วฮอทดอกคาคอบาดนี่ ฮอทดอกคาคอโลดเฮ็ดอะไรก็บ่ออก บ่จักขี้มูกบ่จักน้ำลายปูมปากปูมดังออกรถคิดว่าเพิ่นสิตายแล้ว รถปะไว้อยู่กลางเดินบาดนี่แต่ว่าซอยนั่นแต่ก็ซอยบ่ได้เลยนะ ปะไว้อยู่กลางเดินรถบุญนึงรถฟื้นมารถรอดมาเลย ก็เลยได้ชื่อว่าบักรอด <laughs> บักรอดได้นี่บักรอดเว้าก็ได้นี่ มันเว้า มา พอมาแล้วก็แล่นฮับพอได้บัดชาม เนาะ อันนี้แหละลูกพี่น้องเอ้ยลูกตัวชิดแหละอันนี้ อาบน้ำนี่บ่ยากสองโตนี่ แม่นี่ยากอาบน้ำนี่ สองโตนี่อาบเองก็ได้เป่งน้ำใส่กระซ้ำเนี่ยเดี๋ยวลงมานั่งเองเลย นอนรอด นั่งลงนั่งลงนั่งเจือพอสิว่านั่งลง ฮะดิ นั่งลง อีดำพออีดำ ยามหนาวสกปรกและยามหนาวบ่ได้อาบน้ำมันหนาวเด้ น้ำร้อนนะใครแน่ โอ้ย ถัง ลูก ถังอะ ถัง มาพี่ เอิ้นชื่อเอิ้นหยังพอจะเอิ้นหยังอันนี้เฮาคันเฮาเกาอยู่กับพอ ช่อเฮานะพอ ที่จริงแล้วตู้สิทธิ์มีลูก3ตัวพี่น้องเนาะ ตะกี้มี4พี่น้องตะกี้มี4ว่าฮอดดงฮอดเดียวคิดฮอดมันเนาะอีหยอง แต่ว่าตายแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าถึงรถเหยียบ รถเอื้อยเจ้าของเหยียบ รถเจ้าขึ้นใหม่รถซื้อรถคันใหม่ที่ซื้อใหม่แหละ เหยียบกระโตคอพี่น้องไอ้เนาะ มาลูกปะไปหาไอ้แม่ปะ มาเด้อมารอดมา หาแม่ปุ้งมา ไปใส่แม่ดิแม่อยู่ไสไปหาไอ้แม่ไป หาไอ้แม่ใส่ไอ้แม่อยู่ไสไอ้แม่น่ะย่างพาไอ้พ่อไปใส่ไอ้แม่ ใส่ไอ้แม่ แม่เพิ่น นี่บักถังนะก็สิได้สายานะนี่มันมักนอนอยู่นี่นี่ มันมักนอนอยู่ในถังแก๊สนี่กล้องตัวนี้ สบายดีเด้อแม่ปุ้ง
สบายดี
เฮ็ดยังเฮ้ย เฮ็ดยังกิน
ต้มเส้น
ข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียกต้มมีเหลือง ต้มน้ำซุป กินเมนูเสร็จ
อันนี้ยายสอนพี่น้องอ๋อเรากินตำบักหุ่ง แซ่บบ่ กินผักคะอีกเหม็นได้นี่ ยายสอนกินตำบักหุ่งรอบแรง เป็นเด็กฮิปฮอปบ่โอ้ ใส่หมวกอีกพี่น้อง <laughs> ให้เรากินข้าวดีกว่าเนาะบ่อยากกวนเรา
เป็นหกไม่กลาง
ใส่หมวกหมวกไม่กาได้หันหมวกมาจากอเมริกาได้พี่น้องปูบ่เอามาฝาก ฮะ ปูเอามาฝากเลยหมวกมาจากอเมริกาโห ใส่ชื่อเข่าเนาะ ได้ข่าวลายแล้วบ่เต็มแล้วบ่หงสี
เดี๋ยวผมมีเงินเดือน
บ่มีเงินซื้อบัดนี้เงินเบิดแหละ
เบิด
เบิดแล้ว
เบิดซื้อเบิดลายหรือบ่แต่ละปีคือว่าจนเต็มหงสียังบ่พอ
อะไรก็บ่พอเงินซื้อข้าว
ใส่ทุนหลาย
เสียงโทรศัพท์จะได้อมแอมอมแอมอยู่
ฮะ
เสียงโทรศัพท์เจ้าโทรศัพท์น้อยเจ้านะ
คือมันไปพุ่น
ห่าน ดับแล้วแต่ว่าดังอยู่พุ่นประจัก กินตำหุ่งพุ่นไม่ได้
ยามแลง
ลมแห้งอะไรเนาะหนาวแล้วบัดนี้ โอ้โหผู้มา เบิ่งดู แม่โมนี่เห็นยังอันนี้
ขั่วหมักพริก
พี่น้อง
เอาสีถือทองมัน
พี่น้องเบิ่ง เอารอดเห็นยังกันนะ พัง เห็นยังบัดนี้ ไผไปจองกระซาบลง ตกใจ โมเมนต์ว่ามันจองดอกพี่น้องลมพัดตกลงจีนี่ บบอึกกระทึกลูกข่อย
ต้มข้าวเปียกกินเมนูเสร็จ
เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นโซนหลังบ้านพี่น้องโซนหลังบ้าน เป็นครัวบอนล่างถ้วย เปื้อนเปื้อนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ โซนหลังบ้านอันนี้เป็น สุขศาลาบ้านได้นี่สุขศาลาบ้านโคก เป็นกองไม้กองตอกโคกพี่น้องเอ้ยทั้งหลังยังไม่ได้จัดแจงมายัง หลาย
ให้มากรอบความแซ่บ อิ่มแล้ว
กำลังเช็ดข้าวเปียกกิน
ครัวเฮากับ466แม่
หกบ่
6 6 6อยากเปื้อนในครัวกับพี่น้องเอ้ยยามลงครัวแบบบ้านนอกเฮา
โอ้ไม่พุ่ง บ่ได้นักท้องบ่
กินเมนูเสร็จดูซิเพิ่น
ย่าเพิ่นอยากกินหยังเพิ่นก็เฮ็ดให้กินได้พี่น้องเอ้ยสอง ลูกสาวกับย่าเพิ่น
เดี๋ยวหน่อยก็บ่ได้กินแล้วบัด
ยาปัญญาหูบ่ค่อยดีปานใด
ใส่หมวกได้ไหมได้ยินแน่
ใส่หมวก ใส่หมวกเลยได้ยินแน่เลย
พิเศษใช่นะ
บ่ได้ยิน
หมวกพิเศษใช่หมวกละ
แบบว่า แบบเว้าแนวนั่นแหละเราบ่อยากสู่ได้ยินปานใดพี่น้องคันลองเว้าขวัญเล่านี่คอยเราได้ยินแล้ว ยายสอนเลยพี่น้องเลยเนาะ
เมื่อยบ่มื้อนี้ไปเวียกมาเมื่อยบ่
เมื่อยครับ ไปซอยคนเลยมีความสุข
เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวแซ่บๆให้กิน
ข้าวเปียกหยังข้าวเปียกข้าวบ่
เส้นหมี่เหลือง
มีเหลืองไปซื้อมา
เอาไปหมกมื้อนั้นเด้มาแต่ขอนแก่น
ถ้าถามหามีพัดแมันบ่มือน่ะมืออยู่ขอนแก่นน่ะมีเจ้ากินบ่เบิดอันบ่ มีจะว่าใช้ชาน มีอะเด้
อ๋อ
มันอยู่กับบ้านรถ
บ่ได้เอาลงซ้ำบ่
เฮียจนแห้ง จนแห้งอยู่กับบ้านรถเนาะมัน
ไม่แบบพังหมกรอบ
เอาขี้ไก่แล้วมันแห้ง โหดโหดบักถังมันเห็นคนแหละ บักถังเห็นคนแหละพี่น้อง ไอ้นะ ไอ้นะฮะ บักถังมันห้าวหมดแล้วมันเห็นคนแหละ ไปทุกคนเดี๋ยวตุชิตสิพาเข้าไปเบิ่ง หงสียายสอน เนาะ ว่าเพิ่นได้เข้าหลายบันไดเลย เนาะทุกคนเนาะ โหดโหดโหดไหลงัวเลย โหไปเลย ไปเลย งัวนี่มาใกล้บ่ได้ได้หั่น คนเอ้ย โหไปไล่งัวไปนะแม่รอดไล่งัวรอด ไปนะแม่ ใช้ กระเจจะสอนเพิ่นปะไว้ใช่เลย กระเจหงสี ไปเอากระเจหงสีก่อนทุกคน เนาะ บ่ได้เฮ็ดฮอตทรงผมมื้อนี้ ลมขี้พวกขี้พุ่น เลย บ่ได้เฮ็ดเท่เฮ็ดล่อไปทางใด แม่ ใช้กระแจหงสีเด้ แจหงสีเด้
แจหงสีคนสิไปถ่ายหงสี
ไปพี่น้อง อย่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ อย่าแหละบ่เห็นแหละ แล้วเอากระแจไว้แหละ เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งโซน โซนขี้แกบ โซนขี้แกบ นี่ ให้ขายได้นี่พี่น้อง ให้ขายได้นี่ สอบละจักสอบเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ 3-4 พันบ่ โห นี่ บ่แม่นกระเป๋าเข่าได้ <laughs> ขี้แกบได้ทางหลังนี่ โอ้พุ่นอีกกองมักใหญ่หนึ่ง เนาะ คือแบบว่า <coughs> คำบ้านตัวเองพี่น้องเนาะคะแนนบ้านตัวเองอะนะตัวชิดตั้งกฎเนาะ คะแนนว่าบ้านตัวเองนี่ ผู้ใด ที่ว่าขายข้าวขายน้ำให้เนาะ ผู้ใดที่ว่ามาขายข้าวขายน้ำให้ในห้องสี ให้แม่นฟรี มาเอาฟรีมาเอาไปรถละล่ารถ เอาเท่าไรก็เอา คะแนนว่าแบบ มา เป็นลูกค้านะ เนาะ แต่ว่าคะแนนว่าไผบ่ได้มาขายข้าวนี่ก็แม่น คิดว่า <coughs> ต้องได้ซื้อเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าน้ำเพิงเฮือเสือเพิงปลาเนาะพี่น้อง หรือว่าไม่คำกกล้วยกกล้วยคำไม่ ส่วนที่ให้ไว้นี่ โมนแม่นว่าตุชิตอันนั้นดอกคือ แม่เราให้ญาติพี่น้องเรา ที่ว่าเอื้อเพื่อเนาะคือแบบน้าสาวป้า หรือว่าหลานจังซี่นะให้มาให้ ใส่กระสอบละขายแล้วก็เขาเอาเงินเนาะถือว่าอีแม่แล้วก็ ซอยลูกซอยหลานซอยพี่ซอยน้องเราไป และส่วนตุชิตบัดนี้เนาะพี่น้องตุชิตก็มีสาขาเด้ สมมุติว่าคนอยู่เขตนอกเขตหยังเนาะหมู่คู่บ่ หรือว่า <coughs> คนอยู่นอกมาเขาอยากซื้อตุชิตจะ ขายให้ โลฮุนไดแต่ว่ามาตักเอาเอง รถฮุนไดรถหนึ่งนะทุกคน รถ แบบรถแก่เข่าพอตุชิตนี่ มาให้เอาเอง รถละ200,000 200,000 กีบ หรือว่าประมาณ400เนาะ
มีไง
ผ่าบ่
บ่วะ
โอ้ยโซนเฮือนครัวเพิ่นไทยนะ
ติได้อ่ะ
ได้ลูกนะ มีคนเกิดลูก ได้ธรรมชาติบ่ ห่านไปก็ได้ธรรมชาติ เมียข่อยก็สิบ่ได้ธรรมชาติบ่เมียข่อยก็
ไปห้องมาว่าจะตายเจ็บท้องมันแค่ตายเชื้อเรื่องของเจ็บอะไร
<laughs> นี่เนาะ ทุ
แล้วก็เกิดเป็นนวด
เดือนคลองอะไรนี่เนาะ
นี่ได้ฉัน
ได้แล้วบ่
นุกแต่กันเรียกสิ เจ็บ แกเดี๋ยวห้องสองคนของกู
อ๋อ ตำเก็บไว้
นาดว่ากุ้งก็ยังเฮ็ดกินได้เฉยเนาะ
มื้อ
ไม่รักกันแห้วนะ
เก่งได้เมียข่อย
แซ่บอะไรเลย
กระโตกำลังบวม
อันนี้ต้มน้ำซุปมันบอน
ย้ายอยากจะสั่งกันเนี่ย
โอ้ยขอโทษทุกคน มัน
มาบัดเนาะ
อันนั้นก็สิจาม
ลูกกะมี
อันนี้นะเพิ่นขัวนี่
แม่สุกี้
ขัวเพชรหมักเพชรนี่มัน
เก่งเนาะ
มันก็เลยแสบดัง
มันไม่ใช่หนังนะ แค่ไม่ใช่แค่เด็กน้ำได้เลยหรอ อ่อนก็อ่อนมาบัดเนาะเออเป็นบ้านไง
บ่ได้ให้เพิ่นแต่งหน้าเลยเด้นี่ บ่ต้องแต่งดอกว่ะแบบธรรมชาติโลด
อยู่เฮือนเนาะ
อยู่เฮือน
ข้างนี่
นั่นแหละ เป็นอะไรตัวสิกะมาพี่น้องแพงคือเก่า <laughs> จะขัวเองจะบอน
ขัวบ่ไหมจ้ะ
ฮะ
ขัวเองแหละ
เจ้าไปทอดนะ
เออนั่นได้เลย มันบ่ไหม
ข้าวเปียกยังข้าวเปียกหมู
หมู ยังบ่ได้ปรุงหม้อหาแต่ข้างหม้อ ต้มน้ำซุป ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกเส้น ได้จักนาทีเลย
เป็นยัง เดี๋ยวยังคลิปหมู่เป็นคลิปตัว ยังนาทีก็ยาแล้ว
ใส่ต้นไปได้หัว พูด
โหนไปไล่งัวเลย บักทัง บักทังไปไล่งัวเลยไปไหมลูกไล่งัวน้ำลูกไปไหม อันนี้แม่มันอันนี้แม่มันน่ะชื่อดำพี่น้อง ลูกมันชื่อทังกับรอด
มีแนวกินหน่อย
ทางมาไหมทาง ทางอ่ะ ทางเอาไป มาพี่มาพี่ มามามาลุงมาอันนี้อ่ะมาเด้อมาเด้อมาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเอิ้นมันมาได้นี่มาแม่มาแม่ มาแม่มาแม่ มาแม่มาแม่อะดิมาเลยอะดิพี่มาพี่ไว้อ่ะเดินพี่มาพี่มาพี่ มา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 พี่พูด ยำยำมาเลยพูด หักรอดอันนี้ ทางไปไล่งัวบ่กินนี่ลูกฮะ ไล่งัวบ่ไปไล่งัวบ่คน นั่งลงดูนั่งลงดูนั่งลงดู นั่งลงก็เป็นพี่น้อง ไล่งัวได้พอเอามาจะไล่งัวได้จีนี่ เฮามาแต่ไล่งัวได้พอ หลอด พอ พอ พาก็เก่งคือกันได้พอ โอเค พี่น้องเลยเนาะ ประมาณนี้ทุกคน คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะ มาหลิ้นกับลูกๆ มาเลย เวลามาแต่เวียกก็หลิ้นนำมันเนาะ ให้มันเลิก กลางคืนก็ได้ มันนี่แหละเป็น security ให้เนาะ เป็นผู้รักษาความปลอดภัยให้ หรือว่าเป็น รปภ. ให้ เฝ้าเฮือนซานเนาะ ถ้าว่ามันเห่าแล้วแม่นโลด มีแนวโลดนะ คะแนนว่ามันเห่านะพี่น้องเนาะ ต้องมีแนวโลดเนาะ พุ้นไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ไปไล่งัวทางหลังบ่ ฮะ อ่ะ พี่น้องเนาะ กะคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องเนาะ <laughs> โดยขอบบุญขอบคุณว่าทุกคนที่อยู่เคียงข้างพี่น้องเนาะ ตู้สิทธิ์กะสิได้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพี่น้อง สำบายดี บ๊ายบายทุกคน